หัวหมูมันยกบ่ได้เนาะ
ยกได้ใส่เอา
เออหัวใหญ่นะ ตัดเอาจำมันได้ใส่
บ่บอกจ้ะ
ใช่แล้ว
อืม
ฟังคือเป็น
เอาเด้อหัวหมูเด้อ มัดแขนเท่านี้ได้นี่ปีใหม่ช้าใหม่แล้วมัดแขนมาเท่านี้ หัวหมู
พูดไหน
ใหญ่ครบเบิดมีตับไตใส่กุ้ง
พูดไปก่อนเลยจังซ่าประเดียว
แขนมาเท่านี้ใหม่ช้าใหม่มัดเอาควันเหล้าหัวหมูใหญ่มีครบทุกอย่าง เราอยู่ดีมีแห้ง
หมอนี่ไม่พูดนี่หมอสู้หรือไม่พูด
เด้อควันลาว
น้ำลังหมอ
ควันแม่
สู้พูดไม่ใจเลยพูด
พูดรถพูดรถพูดของเราก่อน
พูดมาสู้นะ แล้วเก่าเลยลูกใหม่
จัก
ลูกหลานจะเห็นอะไรเนาะ เฮ็ดแต่ให้เป็นโค้งนะ
นี่เลยตัวนี้
กันก็ให้กันก็ให้ สบายดีป้าลุงสุขุสุขคน มามัดแขน
อาจารย์
เท่าลีแล้วพี่น้อง สบายดีป้าลุงแน่เท่าลี
เอาจะไปดีป้าลุง
ผูกตะลุกตะลาน
มัดแขนไม่เท่าลี
นะแขนเท่าลีมานี่
ซี่
จะค้ำมานี่ บ่ฮู้ เดือนสี่ออกใหม่หกค้
4 ค่ำวัน นะฮะ5 ค่ำวันศุกร์6 ค่ำวันเสาร์7 ค่ำ
ำมันเช้า
7 ค่ำ
7 ค่ำบ่6 ค่ำ
เงินไม่ได้เอา
ผูกแขนทอลี
มาพี่เด้มาพอป้า
เด็กไป
เสียบไป
ตัวนี้เรามัดแขนเท่ากันนี่
สัมเปที่ว่า อนุโมทนาเอาเที่ยง
ดีให้ก็ดีให้ก็ดีดีกดเข้าเด้อบัดนี้เด้อ
อันนี้มาแขนแล้วค่ะ
เข้าเฮียนเด้อ
แขนเลย
มาอย่าดื้อเด้อ
โทรศัพท์มันบ่ว่างเลยมีแต่โทรมา
เก่งเด้อ อย่าลงน้ำเด้อ เอา กินนมเลยเด้อบัดนี้เด้อ
สัญญาณบ่มีอ่ะฮัลโหล
อีกูนั่นไปใส่
อันนี้
เอียนะ
เด้น้องมัดแขน
ป้าใส่
มาพี่พามาพี่มาแขน
สั่ง แท็กซี่
เอามาบอกเลย
มาพี่เก่งมัดแขนนี่เก่ง
เกตเอาบอกเกตบอกแขน
ผู้ละพันพันดอลลาร์เลยก็ได้
ขนมใส่เนาะมีเกาเลย
มัดแขนเรา ที่ อยู่ดีมีแห้ง
จริงให้ก็ดีให้ก็ดี เปิดเข้าได้บัดนี้ มาผูกแขนเฒ่าลี
แม่จับเอาแม่ครัวได้
แม่เฒ่า เอา ผูกแขนมัดเฒ่าลีนี่ เอา มัดแขนเฒ่าลีให้อีเก้นมัด เออ เส้นยาวเลยดิ
ยาวแล้วบอก
เออ เอา ลูกหลานมัดเอาได้ มั่นได้ยืน มั่นยืนคือลูกคือหลานแหละ ใหญ่ ใหญ่ไหมเป็นสาวไหม เข้าล้อก่อน
เอา
เออ เข้าล้อเฒ่าลี
กันเอ้ย
มาจูนผูกให้ มา
ผูกไม่ค่อยนี่ก่อนเลย
เด้อ
อีฟ้าไปเลย
เด้อ ไปดอน
ฟ้า ฟ้าไปสิ ฟ้าเอ้ย โทรศัพท์เขาให้เขาไป
ไอ้มีสมภารมาโลนมันจะพ้นในสงสารมันจะหวัง
มาพี่
เจ้าไปสู่เด้อ
อีฟ้ามันบ่ได้คือหมู่เด้อ
ใหญ่มา
จับวิดีโอให้กัน
เอาเว้ย เป็นโทรศัพท์ ไวเด้อ
ถ่าย
มีแฮง
ถ่ายกันเห็นกัน
เอาเด้อ
นี่เบ้ ยับมาสิมัดแขนแม่เฒ่า
เก็บก่อน
เอาเสื้อขาวหมู ตีนหมูเนี่ย
เอาตีนหมู เอาแต่ตีนหมู ไปตลอด ไปตลอด ไปหมักไหว
ว่าบ่เว้นแล้ว
เออ อยู่ดีมีแฮง เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลาน อยู่ลูกหลานแล้วมีผู้เฒ่าเดียวก็ครัวเอาแหละ
มา มา มาให้เร็ว
เฒ่าผู้เดียวนะ
ที่อยู่ใกล้มา
ผู้เดียว
เบิดแม่เฒ่าแล้วแม่แล้วแหละ
ไปไปไปมา
เออ มา
มาใส่น้องสาวพันจะมา
นี่หลานสาว อันนี้แหละ ญาติพี่น้องสงสัยเอื้อยพี่น้องเอ้ย แม่ของนางกุ้งนาง หน้าตาคือเดียวบ่
ของอายุเด้อ บาดให้ไหลมาเด้อ ลาให้ไหลเข้า อายุยืนไปลำเข้า ยาวไปลำตาลเด้อ มีสุขังพลังมัน
ผัวคนฮุ่งคนดีแน่ นำเขาแน่ อาจริง อาจจะเมียคนฮุ่งคนดีนำเขาแน่
มาพี่ตายมาสิผูกให้
ให้มาให้ทะลีผูกมัดแขนให้ตายเอ้ย
โอ้
เอ้ย ดีใจกัน ดีใจได้เงิน
เด้อ ใหญ่สูงเด้อ อย่าเจ็บอย่าไข้เด้อ ใหญ่เร็วๆ เด้อ เรียนหนังสือเก่งๆ เด้อ อย่าขี้ไห้เด้อ เลี้ยงง่ายเด้อ
ไปมาไหลอยู่นำหมอน้ำสาวกันจะมาเขาแล้ว ให้มีสมภารมาลงจะคนน้องสงสารให้มี
มาพุ่นน่ะ เอาพี่ ไปเร็ว
ไปมาให้พ่อเฒ่าผูกแขนให้ไป ฟ้า ตัวคือบ่มาผูกแขนฟ้า
มึงฟ้ามันปันแขน
จะบอกมันกันเป็นคนมาเนี่ยจะบอกมันล้านเด้อ คนของพลังมันเยอะมัน
ผูกแล้วบ่กอบ
ผูกแล้ว ผูก เออ ยังบ่กอบ ทอลียังพันผูกให้
นั่นยังได้เงินได้แล้ว
ได้เงินแล้วประกอบ
ได้เงินแล้ว ก็ใบเดียว ได้ดีโด ได้ดีโดอันนึง
ยังยิ้มบ่ได้
บ่ได้ อันละพัน 2,000 เอานี้ ได้แต่ดีโดหลอดอันนึง
มา อยู่ดีมีแฮงเด้อกบเด้อ เฮียนให้เก่ง เสังให้ได้ ปัญญานั้นให้ว่องไวเด้อ นี่ป้าเพียงลุง สูงเพียงป้า เพียงอาว เพียงอา ป้าลุงเด้อ เพียงโตจะได้หาได้เพียงรักเพียงคนเด้อ
โอ้ สั่นขาเพราะเท่ารีผูกแขนให้ เพิ่นสั่นขาอยู่
โอ้ ยังหมอน้อยๆ นะเว้ย
ยังหมอน้อยๆ นี่ ยังหมอแอลแอลอยู่นี่
ไอ้เกดค่ะ ไอ้เกดแม่
สวัสดีพี่น้อง กินข้าว ผูกแขนแล้วกินข้าวบัดนี้ วิทย์เด้ กินบ่ข้าวปุ้นนี่
มาเข้ามาดิ วิทย์ เออ เข้ามาเนี่ยตอน
กินแล้ว
เออ
เอาน้องนั่นแหละ
เอาน้อง นอน นอนค่ะ นอนเอา
ให้เบิ่งให้ยังไปเบิ่ง
บ่เบิ่ง
ไปไหม เออ
บ่แน่ให้นอน ป้าโทรศัพท์มา นอน นอน นอนกระลับแล้วค่ะ
อยากข้าวปุ้น ไปมันทำมารับ
เออ น้ำปลา
แล้วใส่น้ำแกงนี่แหละ มันกินเผ็ดได้อีก
เออ
มันเก่งเนาะ
บักกะเฮย เอากะเฮย
พอแล้ว พอสองคน
เนี่ย
บอกว่าจะบอกเอาให้มัน
บอกมือสอง
ข้าวว่า
โอ้ย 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 โอ้ย
ร้องเพลงบะแบดบอยบะ
ผู้ชายน้ำมา
หืม
น้ำก่อน ไม่เอาเงินให้ ป้าลูกไก่ค่ะ กระเป๋า
เมื่อบ่ใจ
น้ำเป๊ปซี่น้ำเป๊ป
น้ำไปกินมากุ้งละ
น้ำเป๊ปซี่น้ำเป๊ปซี่
เพิ่มเอาสาวจ้อยพุ่น
มา
มาได้ลงมือแล้ว
ลงมาเลย
มามาเขามากินข้าวเลย
เลี้ยวไป
มันนี่นี่น้ำนี่
ครอบครัวอบอุ่น
มาหลังก็พูดหลังก็ได้
กินข้าวก่อนพี่นะข้าว
กินข้าวก่อนอย่าพูดก่อนกิน กินข้าวก่อนก็ได้
เอามาข้าวก่อน
ข้าวมาข้าวมาเพชร
เพชรเพชรไม่มาข้าวกินข้าวแล้วก็น้ำ
ข้าวข้าว
ข้าวแล้วจะพูด
มาเจอกันเลยนะ
ไม่ได้ข้าวพี่ไร
แม่น้ำไม่ใส่เนี่ย
กินอิ่มจังมัด
เอา เอาข้าว
ก็มาแล้วพี่นั่งไปอีตาดิ
ข้าวแล้วเพื่อนกัน ข้าวไปเลยไปนั่ง
ไปพวกอื่นเลย
นั่งเลยไม่ได้ไปห้องเดียวเลย
ไป
มานี่ก่อนไปฮะ เอาแต่ไกลไปไกล
ต้อยไปใช่ฮะ ไกลเลยต้อย
โอ้
ตาปากกาลุกจ้า
ไปใส่ตาน้องไป
ตาปากกาลุกมา
ไปใช่
กินได้ไหมลูก
นักข่าวเรื่องของคุณ ช่วย
มันอิ่มละ
เอาไปได้ คุณรถ ได้ที่หาเฉย หมูละ หมูเดียวหาเฉย
มันก็จะมาพวกมันก็จะมากินข้าว
กินข้าว
กินไปเลย
มันใช่
ไปเลยพี่เงินคุณแน่
ผมอื่นก่อน
เจอเฮ้ยข้าวอ่ะ
อมขนมเลย
รักคนขนม มันกินข้าวอิ่มมันน่า
เออเขากินข้าวก็กินกระปุ้นเลยเอาถ้วยมาไป มันก็สวย
เออ
นี่เอามาแล้วมีจัดอุ้ม มันก็จะลุก
เข้าแม่เข้าแม่ต้อย
ได้เป็นอุ้มแล้ว
คนนี้เขาข้างใน คนแก่ข้างใน
มันบ่เข้าไป